มาดูดวงรายวันของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีขานนะครับ มาดูดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันว่าจะเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจ กดแชร์นะครับ ถ้าดีกดคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะครับ คนที่ชมอาจารย์เป็นครั้งแรกช่วยกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มไว้ด้วยนะครับนะจะได้ติดตามข้อมูลดีๆนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ นะครับ คนที่ชมทาง TikTok นะครับ กดลิงก์เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์นะครับ เข้าไปโอนเงินจองคิวกันมาได้เลย ส่วนคนที่ใช้ iOS นะครับ ก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไป แล้วก็ไปเจอคำว่าเปิดแอปนะครับ ปุ่มเขียวๆ แล้วก็เอานิ้วจิ้มค้างเอาไว้ประมาณสักสามวินะครับ มันก็จะมีคำว่าให้เปิดลิงก์ขึ้นมานะครับ นั่นแหละครับ ก็เข้าไปโอนเงินจองคิวกันมาได้เลย คนที่รับชมในแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับ อ่ะ มาครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ นึกถึงครูบาอาจารย์นะ ว่าท่านจะชี้แนะอย่างไรผ่านไพ่ เริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ได้ไพ่ The Star นะครับ ไพ่ใบนี้ กิจการของคุณช่วงนี้มีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองต้องเปลี่ยนแปลงให้ทันยุคทันสมัยนะครับ อ่าอย่ายึดอยู่กับหลักการเดิมๆนะครับ การเงินนะครับ วันนี้จะใช้จะจ่ายอะไรต้องมีแผนต้องคิดไว้ล่วงหน้านะครับ สุขภาพให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับ คนโสดนะครับ ความรักวันนี้คุณเริ่มมีความหวังถึงแม้มันจะห่างไกลแต่มันก็ยังโอเคนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้คุณต้องหมั่นเอาใจหมั่นพูดคุยนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างจะดีขึ้น คนวันอาทิตย์นะครับ เป็นคนที่ ยอมหักไม่ยอมงอรักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักพวกพ้องเป็นธาตุไฟราชาแห่งจักรวาล นะครับ อัญมณีจึงเป็นโกเมน ทำบุญเสริมดวงด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ถวายสังฆทานอันมีหลอดไฟ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดนะฮะ ทำบุญมูลที่ดวงตานะครับ แล้วก็พระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงนั้นโบราณอาจารย์ท่านให้บูชา พระปางมารวิชัยหรือพระคุ้มขุนแผน อันนี้จะมีเสน่ห์นะครับ วันที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Tower นะฮะ เพราะฉะนั้นกิจการในช่วงนี้อย่าอารมณ์ร้อน อย่าใจร้อนอยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับ หลีกเลี่ยงการปะทะการทะเลาะจะดีที่สุด การเงินครับ วันนี้ใช้จ่ายไปก็มักจะมีปัญหา เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เก็บเงินไว้ก่อนนะครับ สุขภาพนะให้ระวังอาการเจ็บป่วยโดยเฉพาะในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ คนโสดครับ วันนี้ความรักของคุณยังไม่ดีเลยนะ ให้ระวังการทะเลาะกับเพศตรงข้าม คนที่มีคู่วันนี้ใจเย็นๆนะครับเวลามีปัญหาให้นิ่งไว้ก่อน นะครับถ้าเราทะเลาะก็ยิ่งไปกันใหญ่คนวันจันทร์นะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูอ่อนหวานอ่อนไหวนะครับเป็นราชินีแห่งจักรวาลธาตุดินชุ่มน้ำอัญมณีจึงเป็นเพชรนะครับหรือไม่ก็บุษราคัม เสริมดวงนะครับไปทำบุญวัดใกล้ๆน้ำไปปล่อยปลานะครับ ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้ถวายสังฆทานอันมีข้าวปลาอาหารนะครับแล้วก็ หยูกยาด้วยก็จะดีนะครับพระเครื่องหรือวัตถุมงคลนะครับโบราณอาจารย์ท่านให้บูชาพระยอดขุนพลพระยอดธงนะครับอันนี้จะช่วยเสริมบารมีให้คนวันจันทร์นะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ อ่าฮะ ได้ไพ่เก้าดาบนะฮะ กิจการในวันนี้มีแต่ปัญหาเครียดเครียดที่ทำให้คุณต้องแบบคิดเยอะคิดมากนะครับวันนี้หาที่ปรึกษาดีๆครับและทุกอย่างจะผ่านไปมั่นใจในตัวเอง การเงินครับวันนี้ยังไม่ควรลงทุนเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับสุขภาพให้ระวังเรื่องความเครียดนะครับเอาปัญหามารุมเร้าไว้ที่ตัวเองนะครับก็เลยปวดหัวคนโสดนะครับเนื่องจากคุณแบกปัญหาไว้หมดเลยก็เลยยังไม่ได้ เอาเรื่องของความรักเข้ามาในหัวใจนะครับคนที่มีคู่ในช่วงนี้คุณต้องคอยแก้ปัญหา ของครอบครัวนะครับปัญหาจึงรุมเร้าทำให้คุณนั้นมีแต่ความทุกข์นะครับ คนวันอังคารเป็นคนมุทะลุใจร้อนชอบเดือดร้อนเพราะคนอื่นเพราะชอบอาสาเขานะครับ เป็นธาตุลมอัญมณีจึงเป็นทับทิมนะครับทำบุญเสริมดวงก็คือการบริจาคโลหิตทำบุญโรงพยาบาลนะครับ ถวายสังฆทานอันมีใบมีดโกนเข็มได้นะครับ ที่ตัดเล็บมีดโกนหนวดนะครับประมาณนี้ พระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงโบราณอาจารย์ให้บูชาพระเนื้อผงพุทธคุณนะครับพระสมเด็จนะท่านที่เกิดในวัน พุธครับ รวมกลางวันกลางคืนกิจการได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับกิจการดีอยู่แล้วแต่บางครั้งบางทีคุณคิดเยอะนะครับมองหาเรื่องใหม่ๆกิจการใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ก็เลยทำให้เหนื่อยนะครับทำอันเก่าให้ดีก่อนนะครับอันใหม่ค่อยว่ากันการเงินช่วงนี้การลงทุนยังไม่ดีนักนะครับให้ทำในสิ่งเดิมๆกิจการเดิมๆของตัวเองไปก่อนนะครับ สุขภาพวันนี้ก็เกิดจากความคิดเยอะนะครับอาอาจจะมีความเหนื่อยนะครับความเครียดเข้ามาบ้างคนโสดครับแหมนะฮะคุณเป็นคนช่างเลือกเนาะคนที่มอบความรักให้คุณคนใกล้ตัวคุณกลับไม่เห็นคุณดันไปมองคนไกลๆคนที่มีคู่ครับความรักช่วงนี้ให้ คุยให้ปรึกษากันให้ดีๆนะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งคุณก็มโนไปเองคนวันพุธกลางวันนะครับเป็นคนช่างคิดช่างฝันสร้างวิมานในอากาศธาตุน้ำนะฮะเทพเจ้าแห่งการพาณิชย์อัญมณีจึงเป็นมรกตนะครับคนพุธกลางคืนนะครับเป็นคนที่ใจนักเลงห้าวหาญชอบศาสตร์หรือสิ่งลี้ลับเป็นคนที่มี sixth sense นะฮะ กล้าได้กล้าเสีย ธาตุลมนะอัญมณีจึงเป็นนิลนะครับ การทำบุญเสริมดวงให้ถวายผักผลไม้ สังฆทานนะฮะอันมีปากกาดินสอนะครับอาหารที่เป็นเส้นๆพวกบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนพระเครื่องหรือวัตถุมงคลประจำวันนะครับพุธกลางวันโบราณอาจารย์ให้ใช้พระปางลีลา พุธกลางคืนนะครับให้บูชาเครื่องรางของขลังนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี นะครับ ท่านที่เกิดในวันนี้ได้ไพ่ The Hermit นะกิจการของคุณนะครับตอนนี้มีเทวดาคอยมาช่วยตั้งจิตอธิษฐานนะครับวันนี้จะได้ รับผลที่ดีได้รับอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตการเงินครับวันนี้ถือว่านิ่งๆนะครับแต่มักจะได้ลาภก้อนโตอยู่เสมอๆสุขภาพวันนี้ดูแข็งแรงดีไม่มีอะไรคนป่วยก็จะดีขึ้น คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณยังนิ่งๆยังไม่มี เรื่องความรักเข้ามาเลยนะครับคนที่มีคู่นะฮะวันนี้อยากปลีกวิเวกนะครับอยากคิดอะไรคนเดียวไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับคนวันพฤหัสเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาชอบคิดเป็นดาวคุณธรรมชอบสอนนะครับธาตุดินใช้แก้วไพฑูรย์เป็นอัญมณีนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปิดทองพระถวายสังฆทานอันมีหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์เทปธรรมะพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงโบราณอาจารย์ท่านให้บูชาพระปางเปิดโลกครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะฮะกิจการวันนี้เป็นกิจการที่ดีนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จกิจการค้าขายถือว่าไปได้ดีนะครับการเงินครับวันนี้มีเกณฑ์ลงทุนมีเกณฑ์ใช้จ่ายที่ดีนะครับสุขภาพให้ระวังเรื่องของความดันนะฮะการพักผ่อนน้อยคนโสดนะครับวันนี้จะมีคน มาแอบชอบมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณเริ่มเข้าใจกันแฮปปี้มีความสุขนะครับคนวันศุกร์เป็นคนที่ชอบสนุกสนานร่าเริงเฮฮานะครับแต่บางทีจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นเป็นดาวที่สวยที่สุดในจักรวาลธาตุน้ำ อัญมณีจึงเป็นพลอยไพลินนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับ ขนมนมเนยไถ่ชีวิตโคกระบือถวายสังฆทานอันมีย่ามมีจีวรมีผ้าห่มสบู่ยาสีฟันพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงโบราณอาจารย์ท่านให้บูชาพระปิดตานะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงนี้ ได้ไพ่ King of Wands นะฮะกิจการในวันนี้มีการปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนะครับอาจจะมีการพิจารณาเรื่องยศตำแหน่งนะครับหรืองานที่เปลี่ยนแปลงไป การเงินครับวันนี้คุณจะได้โชคลาภเพราะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ สุขภาพวันนี้แข็งแรงมากๆเลยนะครับคนป่วยก็จะดีขึ้น คนโสดครับวันนี้คุณเป็นคนพูดเก่งเจรจาดีนะครับจะมีคนมารักมีเสน่ห์คนที่มีคู่ครับวันนี้ยังไงก็มีการเคลียร์กันอย่างลงตัวนะครับแล้วก็ความรัก happy นะครับคนวันเสาร์เป็นคนวิตกจริตวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากนะครับชอบในการเป็นหลักการธาตุไฟสุมขอนนะครับจึงใช้พลอยสีม่วงเป็น อัญมณีนะการทำบุญเสริมดวงถวายสังฆทานยานะครับบูชาองค์พญานาคถวายพระภูมิเจ้าที่ทำความสะอาดหิ้งพระนะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดวัดในสังฆทานพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงโบราณอาจารย์ท่านให้บูชา พระเนื้อว่านนะครับก็จะเสริมสิริมงคล